โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะครับผมที่มีดาราท่านหนึ่งเอาต่างหูเพชรเนี่ยไป ค้ำประกันแล้วก็เอาเงินมานะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันว่าทำไม เขาถึงกลายเป็นเพชรปลอมได้นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเนาะว่าเพชรปัจจุบันเนี่ยมีเพชรธรรมชาติเพชรแลบและของเทียมเทียบเพชรถ้าเกิดว่าดูตามข่าวเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นอะไรเป็นเพชรแลบหรือว่าเป็น CZ Moissanite อันนี้ผมไม่รู้จริงๆถือว่าเป็นเตือนภัยแล้วกันคือถ้าเกิดว่ามันมีคนเอาเพชรมาให้เรานะครับสิ่งที่ต้องตรวจสอบนะครับ 1 ใบ cer ครับผมแล้วก็เพชรต้องมีเลเซอร์ที่ขอบเพชรถ้าเกิดว่าเพชรไม่มีเลเซอร์ที่ขอบเพชรหรือว่าอยู่ในตัวเรือนแล้วเนี่ยทางที่ดีนะครับอย่ารับเลยครับผมเราไม่รู้ว่าเพชรที่เขาใส่เนี่ยเป็นเพชรอะไรอาจจะเป็นเพชรแลบก็ได้แล้วก็บอกเขาว่าเพชรธรรมชาติเพราะว่ามันมองด้วยตาเปล่ามันแยกไม่ออกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันต้องเข้าตรวจแลบหรือหนักกว่านั้นนะครับผมเป็น CZ Moissanite อันเนี้ยมองด้วยตายังพอดูออกแต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ค่อยอยู่ใน วงการของเพชรเนี่ยอาจจะดูไม่ออกอันเนี้ยให้พึงระวังไว้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับผมไม่ว่าจะซื้อเพชรธรรมชาติหรือเพชรแลบนะครับต้องดูเพชรที่มีใบ cer ครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใบ cer เราไม่มีทางรู้เลยเพราะว่าเราก็เชื่อร้านค้าเนาะแต่บอกเลยว่าปัญหาหลักๆเนี่ยเพราะความเชื่อใจนี่แหละ อย่างเช่นที่เป็นข่าวเพราะความเชื่อใจ แต่ปรากฏว่าเป็นเพชรปลอมเนาะเชื่อร้านได้ไหมก็เชื่อได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ 100% แต่ถ้า 100% น่ะก็คือเพชรที่มีใบ cer เนี่ยมันจะมีเลเซอร์ที่ขอบเพชรต้องตรงกับใบ cer แล้วใบ cer ก็จะเห็นชัดเจนว่าเป็น natural diamond หรือว่าเป็น lab grown diamond ราคาทั้ง natural กับ lab grown เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยราคามันต่างกันชนิดที่แบบเทียบกันไม่ได้ขอย้ำอีกครั้งนะครับผม ถ้ามีใครเอาเพชรมาให้ ผมแนะนำว่าให้ซื้อเพชรที่มีใบ cer เท่านั้นนะครับ